สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะได้นะคะจัดในเรื่องของเปิดร้านของเรือน
เฮือนภูคำ
ภูคำเป็นยังไงบ้างฮะในเรื่องอาหาร
ค่ะ ก็รู้สึกภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะคะ วันนี้ก็ได้ต้อนรับแขกทั้งทางพื้นที่ในจังหวัดนครราชสีมา แล้วก็ในกรุงเทพ แล้วก็มาจากทั่วสารทิศเลยนะคะ ที่ทุกๆท่านได้มีโอกาสมาลิ้มลองนะคะ อาหารตัวของเฮือนภูคำวันนี้ค่ะ ซึ่งเป็นอัตลักษณ์อาหารถิ่นของที่นำวัสดุจากพื้นที่ของเราจริงๆนะคะ แล้วก็มารังสรรค์เป็นอาหารออร์แกนิกเนี่ยมาให้ทุกท่านได้ทานกันค่ะ
ครับเมนูเด็ดเลยก็คือในเรื่องของน้ำพริกปู
โอ้โห อันนี้ต้องเป็นปูนานะคะ ที่เป็นฤดูเก็บเกี่ยว แล้วก็สามารถนำมาเป็นน้ำพริกปู แล้วก็ผักเนี่ยจะเห็นว่าผักเนี่ยอาจจะบางท่านอาจจะไม่เคยเห็นในตลาดด้วยซ้ำนะคะ เนื่องจากว่าเรามีสวนต่างๆในพื้นที่ของอำเภอปากช่อง หรืออำเภอที่เป็น Geopark เนี่ยค่ะ เราก็ได้ไปผูกกับสวนต่างๆเหล่านี้ แล้วก็นำไปเก็บพวกผักเหล่านี้มาให้ทุกท่านทานค่ะ ที่ปลอดภัยแล้วก็เป็นอาหารสุขภาพด้วยค่ะ
ได้เลยสำหรับคนที่อยากมาทานมาที่ปากช่องนะฮะเรียนเชิญให้มาใช้บริการที่เรือนครับ
ค่ะ โอ้ถ้าเกิดยังไงนะคะ
ภูคำ
วันนี้เนี่ย ได้เห็นสื่อจากสื่อต่างๆแล้วว่าอาหารของแต่ละพาของเรานั้นเนี่ยมันมีความเป็น Amazing จริงๆนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องราวเรื่องเล่า มันมีสตอรี่กว่าจะมาเป็นอาหารในแต่ละจานนั้น อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะ ว่าวันนี้ถ้าใครอยากลิ้มลอง แล้วก็ลองมาทานอาหารของสามมรดกโลกดูนะคะ ว่าเป็นอย่างไรนั้นที่เฮือนภูคำนะคะ ตั้งอยู่ใน The Piano Resort อยู่กม.9 ถนนธนรัตน์ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ